สวัสดีครับวันนี้จะมาเพาะ เมล็ดของต้นนี้นะครับหูช้างด่างเหลืองต้นแม่ของสวนครับต้นแรก ที่ซื้อเข้ามานะครับ ต้นนี้ครับออกดอกมาเยอะนะครับ ยังไม่ทันเก็บ มีนกมีอะไรมากินนะครับแต่ตอนนี้ มีดอกนี้หนึ่งดอกครับที่ผมหุ้มไว้ครับถ้าไม่หุ้มนี่ นกหรือว่าแมลงจะมา กินนะครับ ไม่ทันได้เก็บเพาะนะครับ ต้นนี้นะครับ ลายสวยครับต้นนี้ต้นแม่ นี่ครับ ดอกอันนี้น่าจะดอกหมดแล้วนะครับ ครับ ออกดอกมาเกือบสองเดือนนะครับ สองสามเดือนมีครับ ตัดแบบ นี่ครับได้มาแล้วครับเมล็ด ช้างด่างเหลือง ไปครับไปเพาะกันนะครับ นี่นะครับจะมาเพาะ เมล็ด ของหูช้างด่างเหลืองนะครับนี่ครับ ว่าจะเป็นยังไงครับเพาะครั้งแรกเหมือนกันครับ แกะกันหน่อยครับ เมล็ดของมันครับ ลองบี้ดูนะครับว่ามีข้างในอะไร อ๋อเมล็ด เราเพาะเป็นลูกแบบนี้เลยครับ ยุงเริ่มมาครับ ยุงเยอะครับส่วน หลังบ้าน เป็นป่า ป่าสักต้นสักครับยุงเยอะ แล้วก็ ครั้งแรกเหมือนกันครับนี้ แกะแกะออกมาครับ เม็ด ไปหมดเลยครับ โอเค ลอยครับ วัสดุที่เพาะผมใช้ นี่ครับ มะพร้าวสับ เอาไว้รองก้นกระถางครับ แช่น้ำนะครับแล้วก็พีทมอส แล้วก็เพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์หินภูเขาไฟ ภูเขาไฟเม็ดเล็ก ก็ดินหมักของผมนะครับที่หมักไว้ประมาณสัก มีดินหมัก ใบก้ามปูนะครับนะครับแค่นี้ครับจะผสม ผสมกันนะครับ ดูซิว่าจะขึ้นหรือเปล่าครับ โอเคครับ ก็กระถางผมใช้นี่ครับ นี่ลองก้น โอเค ไปเลยครับ อันนี้เขาวางเลยครับ ดูจะขึ้นกี่เมล็ดครับ ทดลองกันไป นี่ฝักนี้กำลังได้มาสดๆร้อนๆ ทุกทีไม่ทันนกครับหรือว่าแมลงอะไรไม่รู้ครับมากิน เราไม่เห็นนะครับ อันนี้ ฝักที่อาทิตย์ก่อนผมเก็บได้ครับแห้งหมด ก็ใส่ลงกันไปเลยครับ ครับเมื่อกี้ก็ไม่ทันมานกหรือว่ามัน สัตว์อะไรไม่รู้ครับ น่าจะเป็นนกครับมากิน ถ้าเป็นนกนี่ไข่ ถ้าเวลาไป ที่ที่ไหนนี่ น่าจะไปเกิดที่นั่นครับ ต้นหูช้าง แล้วก็เอาดินนี่กลบเลย กบหน้า ดู ว่าจะงอกหรือเปล่า โอเคเรียบร้อยครับ เนี่ยหน้าตาประมาณนี้ นี่ครับ ใช้ บี วัน บี วัน เร่ง การเจริญเติบโตสักหน่อยครับ เอาครับกะ กะ น้ำหมักชีวภาพที่เกษตรเขาแจกครับ ต้นดอกออกผล ใส่ไปนิดหน่อย สีมันน่ากิน มันก็ฉีด ชุ่มครับ กล้ามขึ้นแล้ว ทีนี้ โอเคพอครับชุ่มแล้วครับ ก็หาถุงมาอบครับนะครับใช้ถุงนี้ อบไปอบเข้าไป ถ้าลูกโป่งมา กันมันยุบตัวครับ หนังยางเขารัด มีเขียนแท็กครับ แท็กวันที่ แท็กกันนะครับ เขียนวันที่กันนะครับวันนี้วันที่อะไร สาม สามเมษายนนะครับ หกหกครับ เมล็ด โอเค แท็กก่อนนะครับ อย่าลืมว่าเพาะเมื่อไหร่ ลืมใส่แท็ก เขียนวันเพาะ สามเมษาหกหกนะครับ มัดเลย ยาวๆครับว่ากี่ อาทิตย์จะออกครับ หรือว่าเป็นเดือนสองเดือน ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ โอเค นี่ครับ เรียบร้อย การเพาะเมล็ด หูช้างด่างเหลืองครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ